ก็สวัสดีทุกคนนะครับกับเช้า อันชุ่มฉ่ำ ฝนตกเมื่อคืนเปียกหมดเลย นะครับ นี่เปียกแฉะ ทั้งคัน วันนี้มีนัด อบรมขับขี่ปลอดภัยกับ ของผู้ปรับทัวร์นะครับก็ลงทะเบียนไปได้สัก2 เดือนแล้ว เพื่อที่จะเรียนขับขี่ปลอดภัยเบื้องต้นนะครับ ใช้รถมา 40,000 กิโล เพิ่งจะไปโรงเรียนขับขี่ปลอดภัย กฎระเบียบเขาก็มีอยู่ว่า เสื้อแขนยาวนะครับ เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ นะรองเท้าผ้าใบแล้วก็ นะถุงมือที่ใช้อยู่ประจำนะครับถุงมือที่เราใช้ขับขี่ ประจำวันหรืออะไรต่างๆแต่ของผมอาจจะผิดระเบียบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมใส่ปลอกแขน เสื้อเชิ้ตนะครับเพราะรู้สึกอากาศน่าจะร้อนมั้งนะ รู้สึกเสื้อแขนยาวมันระบายอากาศไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ก็เตรียมไปนะเผื่อ เตรียมไปเผื่อ ผิดระเบียบเขาก็จะได้แต่งตัวให้ถูกต้อง เพื่อที่จะอบรมได้เหมือนคนอื่นเขานะครับ พร้อมแล้วก็ เดินทางกัน นัด8 โมง
Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go.
สวัสดีครับ
Okay, let's go.
สวัสดี ก็มาถึงสนาม ขับขี่ปลอดภัย Honda เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่สมาชิก เข้ามากันแล้วนะครับ
Okay, let's go.
อันนี้พื้นที่ในสนามขับขี่ปลอดภัย มีกาแฟฟรีด้วย ต้องจัดหน่อยแล้ว เดี๋ยวไปจัดกาแฟฟรีกันครับ
Okay, let's go.
ต่อไป Honda นะครับผมที่ข้างบนเนี่ยเป็นแอร์หลังจากนี้เราจะไม่ได้ขึ้นห้องนั้นแล้วนะครับ เพราะว่าจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าในส่วนของ การฝึกเนี่ยวันนี้ วันหยุดนะครับเรามาเน้นเรื่องของทักษะการขับขี่กันแล้วกันขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อครูวัฒน์พานวัฒน์เที่ยงธรรมนะครับผมก็
Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go.
คว่ำข้อมือลงแล้วแขนเราจะตึง ปฏิกิริยามือต้องเร็วผ่อนแล้ว หมุนแล้วปุ๊บขึ้นมาหมุนแล้วยกออกมายกมาแต่อย่าเพราะว่าเราต้องบริหารการใช้โชว์ครับนะครับผมอย่าแขนงอนะเวลาเบรกเพราะว่าแรงเฉื่อยมันจะมาเยอะมันจะทำให้แขนเราตึง
คือเวลาบีบแรงอะครับ แล้วตัวไอ้ ก้านเบรกมันต่ำอย่างนี้แปลว่า ABS ทำงาน
ใช่ ABS ทำงาน ABS ไม่เป็นไรของ
Okay, let's go.
ABS ก็คือมันจะถ้ามันพบว่าจังหวะแรกล้อมันล็อก ว่าจังหวะแรกปล่อยอิสระแล้วค่อยจับใหม่ นะครับผมถ้าเป็น gen ของรถที่ไม่ใช่อย่างนี้ไอเนี่ยน่าจะ80 ครั้งต่อนาทีถ้าสมมติว่าเป็น gen ใหม่ๆนะแต่ว่าเป็น gen โบราณ gen เก่าและ ABS รุ่นที่โบราณก็จะเป็นที่ใส่กับ MX ที่กอมประมาณ70
Okay, let's go.
ครั้งต่อนาที แต่ว่าคือการใช้งาน ABS ก็คือเราต้องกำต่อเนื่อง พี่ต้องกำต่อเนื่องนะพี่ต้องกำแบบต่อเนื่องคืออย่างนี้จะไม่กำปล่อยกำปล่อยกำปล่อยเช่นพื้นที่บางพื้นที่เนี่ย ABS มันไม่ทำงานก็คือแผ่นเหล็ก พื้นที่เป็นขี้โคลนที่มันลื่นเกินไป หรือที่เป็นแผ่นหญ้าบนหญ้า ABS จะไม่ทำงานถ้ามัน
Okay, let's go. Okay, let's go.
Okay, let's go. Okay, let's go. Okay, let's go.
ก็หลังจากที่ไปอบรมขับขี่ปลอดภัย Honda นะครับ กับทางปุ๊บปั๊บทัวร์นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีน้องในกลุ่มนะครับ ก็กลุ่มเดียวกันก็คือว่างแล้วก็ไปนะครับ ทักมาถามว่า ลุง ไปอบรมแล้วได้อะไรบ้าง ปุ๊บ ลุงอยากตอบเองจริงๆเลยนะ ตรงๆเลย ลุงได้เสมอนะมึง ลุงได้เสมอนะมึง หยอกหยอกหยอก ก็อยากจะบอกว่า ไปเรียนเถอะครับ ไปเรียนขับขี่ปลอดภัยถ้าหลายหลายคนนะครับที่ซื้อบิ๊กไบค์มาหรือบิ๊กสกูตเตอร์มาแล้วไม่ได้อบรมเรียนขับขี่นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ผมใช้รถมา 30 ปี น่าจะ 30 ปี 30 กว่าปีแหละ ผมยังไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าลักษณะการขับขี่ที่ถูกต้องคือยังไง การให้น้ำหนักถ่ายเทไปตรงไหน คือจุดศูนย์ถ่วงที่ดีสำหรับการเลี้ยวเข้าโค้ง แม้กระทั่งการ กำเบรก ในรถที่มี ABS ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรกำในลักษณะแบบไหน จนมาได้เรียนขับขี่ปลอดภัยของ Honda นะครับ ถึงได้รู้ว่า อ่ะรถสมัยนี้นะ1 นาที ที่อาจารย์เขาบอกไม่ได้1 นาทีเขาบอกว่าปั๊ม ABS มันจะทำงานก็คือบีบปล่อยบีบปล่อยเนี่ย80 ครั้ง ในส่วนของรถรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ นั่นแหละ เราก็เพิ่งจะรู้ว่า อ๋อ มันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วการกำเบรกอะ กำเบรกแบบรถมี ABS กำยังไงอะ อาจารย์เขาบอกเลยว่ากำให้กำลากเข้าไปทีเดียว อย่าไปกำเข้าไปแล้วพอรถดูท่าทางกระตุกแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เราเสียการทรงตัวได้ อันนี้เรื่องจริง อันนี้ยอมรับเลย ผมไม่เคยตั้งแต่ได้รถมา ผมไม่เคยที่จะ กำเบรก สุดสักครั้ง จนมาได้ลองที่สนามนะครับ ได้ลองแล้วก็ได้รู้ว่าเอ้ยมันทำได้นะ กับสิ่งที่อาจารย์สอน สิ่งที่ครูเขาบอกเทคนิคต่างๆนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าการทรงตัวของเรามันเริ่มดีขึ้น บอกเลย มีคอร์สหน้าผมไปอีกปุ๊บปั๊บอย่าลืมผมนะ ทักผมด้วย แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานปุ๊บปั๊บทัวร์2ล้อด้วยนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะฮะ ไม่เคยร่วมกิจกรรมด้วย ไม่เคยไปไหนมาไหนด้วย เป็นสมาชิกมาเป็นปีกว่าแล้ว เพิ่งจะได้มาลงคอร์สครั้งแรกคอร์สอบรมนะครับ ก็รู้สึกว่า perfect ดูแลดีนะครับ อาจารย์อาจจะดูไม่ทั่วถึงคุณครูนะครูที่สอนเทคนิคการขับขี่นะครับ อาจจะดูไม่ทั่วถึงทีมงานผู้ปรับแอดมินต่างๆ ช่วยดูแลดีมากเลยครับ อันนี้ผม ขอยอมรับตรงนี้เลยว่าเขาดูแลดี take care ดีครับ ใครไม่มี ความรู้หรือไม่เข้าใจตรงไหน เขาจะช่วยอธิบายด้วยนะครับ ในจุดนี้นะฮะแต่ละคนก็ได้ไป cer มาหมดแล้วแหละนะครับ ก็คงจะระดับสุดกันหมดแล้วผมก็คงจะต้องขยับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ basic ที่1นะครับ เห็นเขาบอกว่า ต้อง basic 2ใบนะครับ ถึงจะไปเรียน skill หรือไป advance ได้นะครับ พอไป advance ถึงจะไปคาตาน่าได้ อะไรประมาณนี้นะ ที่ทางแอดมินเขาบอกมานะครับ ก็ คอร์สหน้านะจ๊ะปุ๊บปั๊บทัวร์อย่าลืมผมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เงื่อนไข ทอดสายตาไป เก็บเรื่องราวใส่ใจ ว่างแล้วก็ไป เดี๋ยวคงมีเรื่องราว